ละครเรื่องตกหลุมรักนาคี
อากาศที่นี่ช่างแสนสวยสดใสเหลือเกิน <sighs> เฮ้ย นั่นหญิงสาวกำลังจะทำอะไร ข้าต้องรีบไปดู หญิงสาวหยุดนะ หยุดนะ อ้าว นี่ข้าตาฝาดแล้วเนี่ย ทำไมหลิงรูปนั้นงามเหลือเกิน โอ๊ย ทำไมหินตรงนี้ลื่นจัง โอ๊ย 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 ไม่นะ
เสียงผู้ใดกัน ใครต้องการช่วยเหลือ เดี๋ยวข้าจะไปช่วย มีใครให้ข้าช่วยเหลือหรือฮะผู้ชายรูปหล่อคนนั้นตกน้ำ ข้าต้องรีบไปช่วย ท่าน ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าจะไปช่วยเจ้าฮะอืมโอ๊ยแล้วสิ โอ๊ยเขาจมน้ำ ข้าจะอุ้มเจ้าไป โชคดีนะที่ข้าช่วยไว้ทัน ไม่งั้นท่านจมน้ำแล้ว
โอ๊ย อืม อืม เอ้ย ที่ไหนกัน แล้วเจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใครเหรอ ผู้หญิงงามคนนั้นนี่ ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรหรือ
ข้าช่วยเจ้าเห็นเจ้าตกน้ำ ข้าก็เลยช่วยท่านไว้ เผื่อท่านเป็นอะไร ฉันก็เลยเอามาไว้ตรงนี้
ข้าอยากได้เจ้าไปเป็นภรรยาของข้า จะได้ไหม ได้
ข้าเป็นลูกพญานาค ข้าไม่สามารถรักกับมนุษย์ได้ และตอนนี้ข้าต้องกลับเมืองบาดาลของข้า ขอให้ท่านโชคดี ไว้เจอกันชาติหน้านะ
ผมรักคุณนะคะ